วันนี้พบกับกระบะพันแกร่งปีใหม่ไมล์น้อยแถมราคายังย่อมเยา สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคย และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมรถสวยๆเข้าใหม่นะครับ เป็นกระบะพันแกร่งนั่นก็คือ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่สวย แล้วก็สภาพดีมากๆน็อตทุกตัวไม่เคยขยับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกสักครู่เดียว แต่ว่าตอนนี้ดูรอบๆคันก่อน รอบๆคันบอกเลยว่าสีเทาสวยมากนะครับ แล้วรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรเนี่ยไม่มีแทบไม่มีเลยนะครับ คันนี้ครับสำหรับเจ้า ตัว เอ็กซ์ แอล นะครับเกียร์ธรรมดาล้อครับจะเป็นล้อนะครับล้อแม็กสิบหกนิ้ว นะครับ คันนี้สวยนะครับล้อสวยนะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับแล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับเป็นแบบ Open Cab นะครับแคปเปิดได้นี่แบบนี้ สะดวกสบายนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับเข้ามาใหม่แล้วผมได้เห็นได้ตรวจดูแล้วนะครับ สวยมากนะครับดูที่กระบะครับคันนี้เจ้าของเดิมใส่ liner มาให้เรียบร้อยนะครับกันขีดข่วนบนพื้นกระบะนะครับก็เป็น liner ของ Ford นะครับ แล้ว สำหรับใครที่ชอบบรรทุกนะผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับบรรทุกได้สุดยอดเหมือนกันนะครับบรรทุกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กิโลรถจะวิ่งดีมาก นะครับถ้ามีแรงกดลงนิดนึงเนี่ยนะครับรถจะวิ่งดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆคันอีกเป็น กระบะยกสูงนะครับที่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ราคาถูกนะครับรถใหม่เนี่ยตอนนี้อยู่ หกแสน กว่าบาท หกแสน น่าจะ หกแสนสาม มั้งถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะครับอ่ะคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูว่า เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้จะสวยขนาดไหนมามาดูที่ห้องเครื่องแล้วดูความสวยของมันว่าน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยขยับนะครับอะไร นะครับจากโรงงานนะครับคันนี้ว้ามา นี่นะครับรถปีสิบเจ็ดนะครับถ้าสังเกตนะ ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างครับฝากระโปรงนะครับเดิมโรงงานนะครับอ่ะดูนะครับ นี่ Ford นะครับเห็นไหมฮะฝากระโปรงเดิมนะครับเลเบลอะไรยังอยู่ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับสวยมากนะครับมาดูที่ห้องเครื่องนะครับนี่เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตร เกียร์ธรรมดาหกสปีดตัวนี้ขับเคลื่อนนะครับสองล้อหลังนะฮะซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบใหม่หลายๆคนถามหาว่าเอ๊ะ ฝาครอบเครื่องมีไหมนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ นะครับตัวใหม่นะครับแล้วทุกทุกอย่างนะสังเกตว่าใหม่มากๆนะครับคันนี้ใหม่มากๆใช้งานมาปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ใช้งานมานะฮะ ห้าหมื่น กว่ากิโลอ่ะสังเกตครับคันนี้เดิมเดิมเลย นะครับเดิมมากน็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชมนะฮะมั่นใจได้ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ แล้วนะครับมาดูเนี่ยฮะทุกอย่างสวยงามจริงๆนะครับ สวยงามเจ้าของเดิมนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเจ้าของเดิมเช็คศูนย์ตลอดไหม นะครับอ่ะ มาดูเลยนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเช็คศูนย์ตลอดนะครับนี่สมุดรับประกันยังอยู่ อันนี้ปีหกห้านะฮะ ทะเบียน ปุ๊บ สมุดรับประกันยังอยู่ครับคุณผู้ชมครับ เช็คศูนย์ตลอดครับ นี่ครับ ฉีกเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็แสดงว่าคุณได้รถที่ดีนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะครับเข้าไปดูในภายในนะครับห้องโดยสารกันว่าเจ้าคันนี้นะครับกว้างขนาดไหน รุ่นนี้เป็นแคปก็จริงครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าห้องโดยสารครับเข้ามาด้านในครับเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าปรับแมนนวลนะครับแล้วเข้ามาข้างในครับเบาะนะครับสำหรับ Ford Ranger ค่อนข้างเป็นเบาะที่ใหญ่นั่งสบายกระชับนะครับเบาะใหญ่มาก นะครับเสร็จแล้วพวงมาลัยนะครับ นี่ฮะเป็นพวงมาลัยปรับได้สองทิศทางนะครับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับวิ่งมา ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรณปัจจุบันนี้คุณผู้ชมนะ นี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยนิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้ เป็นไงครับ จริงๆแล้วผมอยาก ผมอยากเดินไปข้างนอกนะ แต่ทีนี้นะครับต้องบอกว่า คันนี้นะครับฟังก์ชันก็ไม่ธรรมดาเพราะผมเป็นคนที่ใช้รถ Ford อยู่แล้วนะครับผมเป็นคนที่ใช้รถ Ford เกียร์ธรรมดาหลายๆคน จะตั้งคำถามว่า รถ Ford เครื่องจะดีไหมจะทนไหม ผมใช้ส่วนตัวนะครับผมใช้ Ford ปี สองพันสิบสอง ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องของเกียร์ นะครับ เกียร์นะครับไม่เคยมีปัญหาไม่เคยซ่อม นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเรื่องของเกียร์นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดารถ Ford ทนมาก นะครับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ คือเข้าศูนย์เช็คตามรอบหมื่นกิโลนะครับทุกอย่าง เครื่องไม่เคยแบบว่า งอแง นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะ ลองเล่นรถกระบะ Ford ดูนะครับแล้วช่วงล่างคุณผู้ชมเป็นช่วงล่างที่ดีมากหนึบหนึบพอสมควรอ่ะ มามาดูภายในห้องโดยสารครับคันนี้นะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าสองบานข้างหน้านะครับปรับไฟฟ้า นี่กระจกออโต้นะครับเสร็จแล้วนะครับ หน้าปัดนะครับ สวยงามนะครับต้องบอกว่าเล่นสีได้สวยพอสมควร นะครับสำหรับหน้าปัดของคันนี้นะครับแล้วก็มีปรับกระจกไฟฟ้านะครับ มีปรับกระจกไฟฟ้า นะครับอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับนี่เห็นไหม คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับเข้าศูนย์บริการนะครับทุกอย่างนะครับอ่ะมาที่ คอนโซลนะครับ คอนโซลเนี่ยนะครับคือ รถ Ford Ranger เนี่ยนะครับ Ford Ranger มันจะไม่มี มันจะไม่มี central lock มันจะเป็นระบบเชิญท่านล็อกคุณผู้ชม อันนี้วอลใครเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ นะครับมันจะเป็นระบบเชิญท่านล็อกนะครับข้อดีของระบบเชิญท่านล็อกคืออะไรสมมุติว่าสมมุตินะฮะมันเกิดอุบัติเหตุ นะครับถ้าเป็น central lock เนี่ยเปิดเอง มันจะล็อกอัตโนมัติแบบไอ้นี่ไงมันจะเปิดออกยากแต่ถ้าเป็นเชิญท่านล็อกเนี่ยคุณ คุณประสบอุบัติเหตุคุณสามารถ เปิดประตูออกได้เลยนะครับมันจะง่ายนะฮะอันนั้นคือเราก็ไม่อยากให้เกิดนะนะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วนะครับ คันนี้ภายในนะครับเรื่องของวิทยุนะครับ ซี ดี นะครับเครื่องเสียง ต้องยอมรับว่า Ranger เนี่ยนะครับเป็นรถที่ เครื่องเสียงค่อนข้างดีอันนี้เครื่องเสียงติดรถนะเครื่องเสียงติดรถเนี่ยเสียงค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ เท่าที่ผมใช้งานนะครับแล้วนะครับ เรื่องของการออกแบบคอนโซลตรงนี้นะครับ สวยมาก นะครับการออกแบบคอนโซลตรงนี้สวยมากช่องแอร์นะครับสี่ช่องใหญ่ๆนะครับให้ความเย็นได้แบบว่า สบายเลยนะครับปุ่มปรับก็เป็นแบบ manual นะครับก็คือทนทานให้ power outlet มาสองช่อง นะครับ power outlet มาสองช่องแล้วแต่ว่า จะใช้ช่องไหนนะครับอำนวยความสะดวกได้นะครับในส่วนของ เกียร์นะครับกระชับนะครับแล้วเป็นคันเกียร์ที่ผมผม ผมบอกเลยว่า Ford เนี่ยนะครับออกแบบนะครับคันเกียร์ได้ได้พอดีพอดีเลย ไม่สั้นและก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ง่ายแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ อันนี้เรื่องของความปลอดภัยนะครับก็ให้แอร์แบ็กคู่หน้ามาคนขับกับข้างคนขับ นะครับก็ถือว่า ให้รายละเอียดนะครับในเรื่องของความปลอดภัยพอสมควร นะครับแล้วห้องโดยสารนะครับ อันนี้คือนั่งได้สบายๆคนตัวใหญ่นั่งได้นะครับตัวเล็กก็นั่งได้นะครับเฮดรูมค่อนข้างสูงแล้วดูสิ คันนี้นะ พลาสติกตรงเนี้ยเจ้าของเดิมยังไม่แกะออกเลยนะครับคือรถใช้งานไม่เยอะนะครับแล้วเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะรักษารถพอสมควร นะครับ นี่อ่ะ ไปดูแคปข้างหลังนะครับ นี่ตรงเนี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งได้แล้วนะครับ คืออาจจะแบบว่า นั่งอาจจะถ้าคนขายาวอาจจะติดนิดหน่อยแต่ก็นั่งได้สะดวกครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือผมปรับเบาะปรับเบาะแบบคือของผมนั่งเต็มที่สบายๆแล้วนะ แล้วข้างหลังนะครับอันนี้คือ คือเบาะตรงเนี้ยนะครับทำทำเพิ่มมานะครับเจ้าของเดิมไปไปใส่เบาะตรงนี้ขึ้นมานะครับให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับส่วนเครื่องมือนะอยู่ใต้เบาะ นะครับ นี่ กล่องเก็บเครื่องมือนะครับจะอยู่นี่นะครับ อ่ะเปิดตรงนั้นนะครับ หมุนครับนี่ครับ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับเขาจะเก็บไว้ใต้เบาะนะครับ มา ก็ เป็นรถใช้งานนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเล่นรถกระบะในราคาที่ ต้องบอกว่าถูกนะครับรถใหม่เนี่ยนะครับรถใหม่จะอยู่ หกแสน กว่าบาท นะครับเดี๋ยวนะผมดูราคา นะครับณปัจจุบัน ราคาณปัจจุบัน Ford Ranger เอ็กซ์ แอล นะครับ Open Cab เอ็กซ์ แอล สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยนะครับเกียร์ธรรมดาราคาณปัจจุบันครับรถใหม่อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสองพัน บาท นะครับแต่คันนี้ครับคุณผู้ชมครับได้ถูกกว่านั้นเยอะนะครับคันนี้นะครับคุณผู้ชม มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับเสนอขายให้คุณเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถใหม่ๆนะครับรถปีใหม่ สภาพใหม่นะครับเข้าศูนย์ตลอดเวลา นะครับที่สำคัญ คันนี้นะครับเรื่องของ น็อตนะฮะคืออุบัติเหตุรุนแรงไม่มีแน่นอนนะครับการันตีได้เลยจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์และเรายังดูแลนะครับเราคือศูนย์ โมบิวันเซ็นเตอร์นะครับหนึ่งเดียวในเขตอีสานใต้ที่จะดูแลรถทุกคันนะครับให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับส่วนใครที่อยากจะได้อุปกรณ์ตกแต่งนะครับสำหรับเวลาที่คุณซื้อรถกระบะไปนะครับอยากจะได้ตกแต่งใหม่อยากจะได้ช่วงล่างใหม่อยากจะได้อุปกรณ์ตกแต่งเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Iron Man ประเทศไทยนะครับมีอุปกรณ์ตกแต่งให้คุณได้ ช็อปกันนะครับหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมารับรถเองนะครับ โทรเข้ามานะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างโทรเข้ามาจองนะครับโทรเข้ามาจองเสร็จแล้วทำสัญญานะครับอนุมัติปุ๊บ เอารถไปส่งให้หน่อยถึงบ้านเราก็มีรถสไลด์นะครับส่งตรงนะครับส่งรถตรงถึงบ้านคุณทันทีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รถสวยๆราคาถูกแบบนี้กับสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรู้ราคา รถสวยๆแบบนี้จะรอช้าอยู่ทำไมครับรีบโทรมาครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับพนักงานของเรา ยินดีรับสายคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ สำหรับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เป็นไทยและทีมงานลาไปก่อนมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ